อ่ะห้าสิบบาท วาย สามตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทสวยๆ คูณหกโอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็น rate ที่น่าเล่นและก็น่าลงทุนมากๆเลยนะครับถ้าต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะไม่แนะไม่แนะนำให้เล่นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า rate มันจะ ค่อนข้างเสี่ยงไปนะครับถ้าเผื่อเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะครับโอกาส ที่เราจะมีกำไรก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมโอเคครับสำหรับคุณคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถ add มาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เรามีกำไรมากน้อยขนาดไหนนะครับอาจังหวะนี้ปิดไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชม อ่ะโอ้โห อ่ะจังหวะนี้โอ้โห scatter สองตัวคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้น่าเสียดายมากๆนะครับโอเคจังหวะนี้ห้าสิบบาทปิดไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม อ่ะจังหวะนี้เราได้ลุ้นเข้า free game นะครับมาไหมครับผมคุณผู้ชมโอ้ยไม่มานะครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมอาจจะวันนี้เจ็ดบาทห้าสิบตังค์เบาไปนิดนึงนะครับ โอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมตอนนี้ถือว่ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังมาแบบเบาๆอยู่นะครับ อ่ะโอเค ไปคุณผู้ชมดูเกมกันต่อดีกว่านะครับมาจังหวะนี้เจ็ดบาทห้าสิบตังค์อีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหหน้าสวยมากๆนะครับ โอ้โหเมื่อกี้นี้ อ่ะมา โอ้โห ตอนนี้ยังถือว่าเงียบแล้วนะครับคุณผู้ชมเริ่มเงียบแล้วนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ห้าสิบบาทวายหนึ่งตัวคุณผู้ชมโอ้โหปิดไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยจะรอดไหมครับคลิปนี้ โอ้โหคุณผู้ชมยาวๆเลยโอ้จ้าโอเคจังหวะนี้ยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์มาอีกหกสิบบาทคุณผู้ชมวายสองตัวนะครับผมมาอีกหกร้อยบาทสวยๆครับผมวายสองตัวที่คูณห้ามาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ไหลต่อด้วยนะครับปิดไปที่แปดร้อยเจ็ดบาทนะครับ อ่าโอเคอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมอาจจะวันนี้เราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมครับมีโอกาสสองช่องนะครับ มาไหมโอ้โหเหลืออีกหนึ่งช่องคุณผู้ชม มาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับอ่ะโอเคได้ลุ้นอีกหนึ่งรอบนะครับรอบนี้มาสามช่องเลยคุณผู้ชมโอ้ช่องแรกผ่านไปแล้วนะครับมาไหมมาไหมมาไหมโอเคสวยๆคุณผู้ชม กันยังไงอ่าตอนนี้เราได้การันตีเข้าฟรีเกมไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหช่องสุดท้ายก็ไม่เข้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้เราได้เข้าสิบฟรีสปินวอลนะครับโอ้โหสวยๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสิบฟรีสปินวอลจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคลุยกันคุณผู้ชม หมุนไปแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะห้าสิบบาท Y สามตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทสวยๆคูณหกโอ้โหคูณหกไม่ไหลนะครับเป็น big win นะคุณผู้ชมตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าปิดไปที่เท่าไหร่นะครับ เป็น big win ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับกับอีกสิบบาทคุณผู้ชมถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับเหลือโอกาสอีกแปดครั้งนะครับตอนนี้ มา สิบห้าบาท Y สองตัวคูณสี่มาอีกห้าร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชมคูณหกมาอีกไหมโอ้โหคูณหกไม่ไหลนะครับปิดไปที่หกร้อยห้าบาท โอเคครับลุยกันต่อคุณผู้ชมหมุนไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเหลือหกครั้งแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยบาท Y หนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสิบบาทนะครับโอ้โห คูณหกไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่หนึ่งร้อยกับอีกสิบบาทครับผม อ่ะมา จังหวะนี้ห้าสิบบาท Y สองตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณหกมาอีกสี่สิบห้าบาท Y หนึ่งตัวคูณสิบมาอีกสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไหลไหมโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดสักครู่นะครับว่า เราปิดไปที่เท่าไหร่นะครับสำหรับรอบเมื่อกี้นะครับอ่ะเป็น big win นะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับคุณผู้ชม โอเคก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เหลือโอกาสอีกสี่ครั้งให้เราได้ลุ้นกันคุณผู้ชมเหลือสามครั้งแล้วนะครับอ่ะสองร้อยบาท Y สองตัวคูณสี่มาอีกห้าร้อยเก้าสิบบาทสวยๆ Y สามตัวที่คูณหกมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โหคูณสิบไม่ไหลคุณผู้ชมอุ้ยน่าเสียดายมากๆนะครับหน้าออกสวยมากๆเมื่อกี้นี้ อ่ะ โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะเป็น last free spin แล้วคุณผู้ชมอ่ะ last free spin Y สองตัวจังหวะนี้คูณสี่ไม่เข้านะครับปิดไปที่ห้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวเรามาดู total win กันครับคุณผู้ชม total win ไปที่ ห้าพัน นะครับกับอีกสิบบาทนะครับห้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับถือว่าโอเคแล้วก็แจ่มแมวมากๆคุณผู้ชม อ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสูตร เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว นะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่อยากจะ รับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้เช่นกันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานะครับจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมนะครับให้ตอบว่า Y นะครับมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับคำตอบก็คือ สามสิบแปด ตัวนะครับมีคนที่ตอบถูกนะครับ สิบหก ท่านนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผู้โชคดีนะครับ ห้า ท่านนะครับที่จะได้รับ True Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับโอเคครับเนี่ยครับรายชื่อก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคผมกดไปแล้วคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่โชคดีท่านแรกนั่นก็คือโอ้โหคุณมาเวลนะครับยินดีด้วยนะครับคุณมาเวลนะครับได้รับ True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับโอเคครับไปคนต่อไปคุณผู้ชม มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้จังหวะนี้ใครเอ่ยโอ้โหคุณมลิวันนะครับยินดีด้วยนะครับคุณมลิวันนะครับได้รับ True Wallet หนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะครับโอเคครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่โชคดีนะครับคนที่สามนะครับ ผู้โชคดีคนที่สามจะเป็นใครคุณผู้ชมโอ้โหคุณอูฟุฟวยฝวยฟวยนะครับโอ้โหชื่อเฟี้ยวมากคุณผู้ชม แจ่มมากๆนะครับยินดีด้วยนะครับคุณอูฟุฟวยฝวยฟวยนะครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมผู้โชคดีคนที่สี่จะเป็นใครนะมาไหมใครเอ่ยโอเคโอเคโอ้โหคุณโมสดี้หรือเปล่าครับโมสดี้นะครับยินดีด้วยนะครับคุณโมสดี้นะครับได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับ True Wallet หนึ่งร้อยบาท มาคุณผู้ชมคนสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับจะเป็นใครเอ่ยจะเป็นใครครับผม โอ้ยคุณกิตตินันนะครับคุณกิตตินันนะครับได้รับ True Wallet หนึ่งร้อยบาทนะครับยินดีด้วยนะครับคุณกิตตินันนะครับอ่ะยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะตกหล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อกลับไปนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ